นะครับ คือเราได้มีการสนับสนุนจริงๆเราได้มีการ ถ้าไปทำรูปเป็นร่างเนี่ยมันก็ติดขัดในในโรงเรียนที่เป็นที่เป็น
ได้ไหม หรือจะขยับอยู่เนี่ย
top ของประเทศเนาะเราว่าเป็น top ของประเทศได้ละสาม เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเราจะได้ขยายฐานตรงนี้
เท่านั้นล่ะคะ
เออครับเออสำหรับผมผมมองว่าฟุตบอล นะครับมันไม่มีการล้ำหน้าไม่มีอะไรทั้งนั้นโกเล็กโกให้คนไทยเห็นคุณค่าว่าเนี่ยมันเป็นกีฬาอาชีพเตะบอลเขาเริ่มเล่นบอลกันละ ก็ก็อยากจะเริ่มทำให้ได้แบบนั้นกับหรือสิ่งที่เขาอยากได้หรือสิ่งที่เขาไม่รู้อย่างเงี้ย
ก็มีเทคนิคแบบว่าแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มารวมกันก็ดีกว่า
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมนายองอาจพัฒนาทองนะครับรองนายก
บางเขนนะครับ ถ้าพูดถึงโรงเรียนราชวินิตบางเขนแล้ว รู้ในใน ชื่อเสียง
หกเนี่ยไอ้เทศบาลสามโรงเรียนวัดจุติหกนะครับ มาถึงขนาดนี้ทุกวันนี้ได้เลยนะครับถึงเด็กนะครับ เรามองถึงเด็กเป็นหลักเลยครับว่าโดดเด่นเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าเด็กที่มาอยู่กับเราเรียนและก็เทศบาลเรา ผมยินดีนะครับที่ ไปกับตัวเขาเอง ไม่ว่าจุดเป็นมืออาชีพนะครับถึงเล็กๆเองครับ
ค่ะ
ทำงานเป็นระบบนะครับจะกินจะนอนจะอยู่เป็นเวลานะครับอย่างที่ผมเคยเข้าไปลงไปดูเนาะ เขาเองเขาก็มีวินัยนะครับแล้วผมเชื่อว่าเด็กที่จะ
เรามองเห็นโอกาสนี้ถึงได้ตกลงเนี่ยยินดีที่จะร่วม
คิดว่านักเรียนของเราอ่ะเมื่อเข้ามาใน
โอกาสที่จะ ได้เล่น ได้โอกาสที่
ใช่ค่ะหนูก็จะเรียกอาจารย์บางวานนะคะอาจารย์กอล์ฟขาหลังจากที่
ครับก็เป้าหมายในการทำทีมของโรงเรียนเทศบาลสามวัดสมิทมงคลนะครับของเราก็ยังคงเดิมแต่ก็จะเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ
เรามีเป้าหมายอย่างต่อเนื่องทุกปี นะครับมี
ด้วยการพัฒนาเด็กพัฒนาน้องๆนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วชีวิตในกับระดับมหาลัยให้ได้นะครับแล้วถ้าน้องๆไป
ด้านกีฬาฟุตซอลและด้านวิชาการซึ่งตอน เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่นะคะได้ร่วมมือกันเป็นภาพที่น่ายินดีนะคะใหญ่ของเราถือ
หัวกล้องนะครับกล้องนี้ครับ
สามเล่มกันเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หลายๆรูปนะครับ
แล้วก็ถือ
หัวกล้องนะครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสองกดไลค์นะครับ
กล้องนะครับ
กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ